เดี๋ยวพี่น้องวิวธรรมชาติ ต้นสะเดาล้มปลิวว้อยว้อย ดอกหญ้าแห้งข้างล่างก็ปลิวไว้ไว้ จ้ะผักขี้เหล็กกำลังปงยอดจ้ะพี่น้องจ้ะผักขี้เหล็กกำลังปงดอกเด้อ เพิ่นโล้นใบแล้วแล้วจ้ะต้นผักขี้เหล็กแล้วก็ต้นกระเดาจ้ะต้นกระเดาก็กำลังออกยอดไปเบิ่งต้นกระเดาใกล้ๆเด้อพี่น้อง กำลังถอดยอดจ้า วิวธรรมชาติ อันนี้ต้นหมักเมาเด้อจ้าต้นเมา อันนี้ต้นเมาจ้า อันนี้หญ้าแห้งข้างล่างอันนี้ต้นเมา กระเดาต้นนี้ว่าให้โลนใบจ้าทุกคนว่าให้โลนใบ ต้นนี้กำลังถอดยอดจ้าอยู่ใกล้ๆกันก็ออกมาพร้อมกันเด้อจ้าต้นใดออกดอกก่อนก็แก่ก่อนจ้าสิพาเก็บดอกกระเดาไปกินเด้อพี่น้องมื้อนี้อันนั้นบ่ได้โลนใบเนาะจ้าบ่ทันได้โลนใบ อันนี้โลนใบแล้ว กำลังถอดยอดดอกว่านี่ออกมาดีเด้อแต่ยอดแดงใจไว้อยู่ จ้ากระเดาออกดอกจ้า